สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้ที่จริงแล้วผมมารีวิวครั้งหนึ่งแล้วครับ แต่ทีนี้เจ้าของเขาอยากขายเขาเลยลดราคาลงมานะครับ ที่ดินแปลงนี้มีทั้งหมดสี่ไร่หนึ่งงานหกสิบเก้าตารางวาเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เป็นการอัปเดตราคาใหม่นะครับเพราะว่าเจ้าของอยากขายจริงๆเจ้าของเขาขายอยู่ที่ไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับที่ดินแปลงนี้ ราคาต่อรองได้นะครับมาดูที่แล้วราคามาต่อรองกัน เจ้าของอยากขายจริงๆแล้วนะครับ แต่ก่อนนั้นผมมารีวิวมันก็เป็นอีกหนึ่งราคาแต่ตอนนี้เรามาราคาใหม่คือเจ้าของอยากขายนะครับที่ดินแปลงนี้ ด้านหน้าติดถนนลาดยางเนาะ น้ำไฟครบเลย พื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับพื้นที่ของเรานั้นยังไม่ได้ปรับปรุงนะครับมันจะมีแต่ต้น หญ้าต้นมีเครือนี่แหละครับมันไม่มีไม้ใหญ่อะไรมากมายหรอกครับ พื้นที่ของเราก็หน้ากว้างอยู่เกือบร้อยเมตรนะครับหน้ากว้างส่วนหน้ากว้างของพื้นที่ที่ติดถนนลาดยางเนี่ยประมาณเกือบร้อยเมตรเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ด้านข้างจะเป็นยังไงแล้วก็เรื่องน้ำเรื่องไฟครบสมบูรณ์แบบอยู่หน้าแปลงหมดเลยนะครับวิวเขาวิวเขาล้อมรอบสามร้อยหกสิบองศานะครับ พื้นที่ของเรานั้นเป็นสี่เหลี่ยมนะครับมันจะเริ่มต้นจากนู้นเลยนะครับตามถนนลาดยางนี้มาเลยเนี่ย ตามมาเลยครับมาถึงเสาไฟฟ้านะครับเนี่ย หลักถนนติดเสาไฟฟ้าครับแล้วเขาก็จะตัด ตัดไปนี่เลยครับนี่ ตัดไปด้านท้ายนะครับ ตัด นู่นนะครับ ไปติดกับ เพื่อนบ้านที่อยู่ตรงด้านท้ายนะครับจะมีรั้วอยู่ก็ตัดมานะครับเป็นสี่เหลี่ยมเลย พื้นที่แปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจนะครับ เลี้ยวเข้ามาจากเส้น สายหลักนะครับสายหลัก เข้ามาประมาณสัก ครับที่ดินแปลงนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจก็คือด้านหน้าที่ติดถนนลาดยางนั้นกว้างเป็นร้อยเมตรเนาะ แล้วก็พื้นที่ของเราไม่ต้องถมนะครับไม่ต้องถมเพราะว่าด้านข้างนั้นจะมีลำรางสาธารณะเล็กๆที่ใช้ร่วมกันกับ เพื่อนบ้านของเราที่เขาได้ทำรั้วไว้มันจะมีลำรางอยู่ด้านท้ายก็จะมีลำรางอยู่เหมือนกันนะครับส่วนใหญ่ต้นไม้ในพื้นที่เนี่ยก็จะมีแต่ต้นไม้ที่สมัยก่อนนั้นเขาได้ปลูกพวก ไม้ล้อมขายกันเนาะทีนี้ไอ้เขาก็ได้ปล่อยทิ้งรกร้างเอาไว้มันก็จะมีต้น เอ่อเนี่ยครับต้นยางนานะครับต้นยางนาก็จะมีอยู่ไม่กี่ต้นนะครับอย่างก็ต้นนี้ครับ ยางนาก็จะมีต้นหางนกยุงเนาะหางนกยุงยางนาบ้างหางนกยุง ต้นไอ้ อะไรต่ออะไรหลายอย่างนะครับแต่มันก็ เอ่อมีไม่เยอะนะครับมีไม่เยอะแล้วแต่พื้นที่ของเรานั้นถ้าเกิดว่าเราทำความสะอาดนะครับ ก็จะสะอาดตาแล้วก็จะดูน่าอยู่ด้วยนะครับ พื้นที่แปลงนี้ถ้าเกิดเรามากันสองคนนะครับผมว่าแบ่งง่ายนะครับเพราะว่าสี่ไร่หนึ่งงานหกสิบเก้าตารางวาหน้ากว้างเป็นร้อยเมตรเราก็แบ่งคนละสองไร่นะครับสองไร่นิดๆนะครับ หรือคนหนึ่งเอาสองไร่ส่วนที่เหลือก็เอาคนหนึ่งก็เอาสองไร่หนึ่งงานไปนะครับเพราะว่าหน้ากว้าง เหลือเฟืออยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วเรื่องน้ำเรื่องไฟก็โอ้สบายนะครับวิวเขาล้อมรอบสามร้อยสิบองศานะครับ อยู่หน้าแปลงเลยเรื่องน้ำเรื่องไฟน้ำไหลโอ้สบาย เอ่อเดินทางจากถนนเส้นหลักเข้ามาประมาณ สามร้อยเมตรนะครับเนี่ยวิ่งออกไปเนี่ยครับเนี่ยสามร้อยเมตรก็ถึงถนนเส้นหลักแล้วนะครับห่างจากไอ้อำเภอบ้านนาประมาณ สิบหก สิบเจ็ด กิโลเนาะ ห่างจากอำเภอไอ้แก่งคอยของเราก็จะไกลหน่อยยี่สิบสี่กิโล เพราะว่าตำบลชะอมบ้านเรานั้น ทุกท่านอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีของเรามันอยู่เขตติดต่อกับอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับติดกันเลยครับ ส่วนใหญ่เราจะไปตลาดบ้านนากันนะครับ นะครับมันจะมีต้นไม้ที่มีจีหญ้ามีแต่เครือนะครับ เอาไมโครมากวาดกวาดกวาดแล้วก็เอากองไว้ไฟจุดจบเลยเนาะสบาย มากันสองคนก็โอ้ยิ่งดีใหญ่ราคาต่อรองได้นะครับอัปเดตใหม่ราคานี้ ไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาทราคาต่อรองได้เนาะสบายสบายเลยราคานี้ ผมบอกเลยราคานี้นะครับ ไม่แพงนะครับโฉนดคุดแดงแบบนี้ไม่แพงแน่นอนเพราะว่าราคาอยู่ในระดับกลางๆของเอ่อพื้นที่การขายของตำบลชะอมบ้านเรานะครับ พื้นที่จริงๆที่เขาขายไปแล้วในตำบลตำบลชะอมนี้มีขายกันแล้วนะครับไร่ละสี่ล้านห้าแสนบาทขายกันแล้วนะครับไม่ใช่ราคาที่ตั้ง นะครับราคาที่ตั้งนั้นตั้งเท่าไหร่ก็ได้ขายไม่ได้ ตั้งไว้ก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมครับ แต่ราคาหนึ่งล้านห้าแสนบาทนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นราคาที่ อยู่ระดับกลางๆแล้ววิวเขาเดินทางสะดวกสบายนะครับ ห่างจากไอ้เซเว่น ของชะอมบ้านเรานั้นอบตนั้นประมาณสองกิโลกว่าๆอบตตำบลชะอมเนาะห่างจากซีเจร้านวางยานะครับร้านคลินิกเยอะแยะมากมายก็ สองกิโลกว่าก็ถึงแล้วนะครับเนี่ยพื้นที่โอ้กว้างริ้วเลยนะครับเนี่ยตามถนนลาดยางเข้ามาเลย ตั้งแต่เสาไฟฟ้าต้นนู้นนะครับต้นนู้นนะมีหลักโฉนดอยู่ตามผมมาเลย นะครับมาถึงนี่เลยมาถึงมุมมุมนี้เลยลูกค้าผมเหมือนกันบ้านนี้ก็ คนกรุงเทพเนาะสร้างบ้านซื้อที่กับผมไปสี่ไร่ติดกันนะครับ ซื้อไว้สามสี่ปีแล้ว เขาทำรั้วไปนะครับ พื้นที่สี่ไร่หนึ่งงานหกสิบเก้าตารางวาขายอยู่ที่ไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาทราคาต่อรองได้นะครับที่เราเห็นนะครับอันนี้ลูกค้าผมเอง ทำบ้านไว้อย่างสวยเลยขุดบ่อลูกเล็กๆเลี้ยงปลาเต็มไปหมดเลย แล้วเขาทำรั้วไว้ให้ที่เรียบร้อยแล้วเราก็ไม่ต้องทำแล้วครับด้านข้างมันจะมีรั้วของเขาอยู่นะครับ นะครับเราเราเราจะเห็นรั้วเป็น ก่ออิฐขึ้นมานะครับเนี่ยเป็นการก่ออิฐจากมุมนี้ครับหลักโฉนดอยู่ตัวเลยเสาไฟฟ้าไปนะครับเนี่ย ก่ออิฐไว้เป็นที่เรียบร้อยนู้นตามรูปของเราไปเลย นะครับ ลมเย็นสบายนะครับวิวเขาที่เราเห็นนี่คือ เขาใหญ่โอ้โหวิวเขาล้อมรอบสามร้อยสิบองศาอยู่แล้ว เดินทางสะดวกสบาย นะครับ เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่น่าสนใจนะครับเห็นที่น้ำเงินนะครับวิวเขาใหญ่ทั้งนั้นเลยครับปื๊ดสวยงามเนาะ เดินทางก็สะดวกสบายไม่ต้องไป เข้าซอยนะครับไม่ต้องไป เเดินทางลำบากลงจากลาดยางเข้าที่เราเลยนั่นวิ่งออกไปนะครับนั่นมองเห็นตรงนิ้วผมชี้นะครับถนนลาดยางอยู่นี่ครับ เลี้ยวซ้ายไปน้ำตกบึงไม้ ไปน้ำตกลานรักสะพานไทยลาวโกรกอีดกแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับ ด้านหน้ามีตลาดนัดมีรีสอร์ทเยอะแยะ เป็นพื้นที่อีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจเนาะผมก็คิดว่าท่านใดที่มองหาพื้นที่แบบนี้ถ้าเกิดว่าเรา เอ่อมีทุนไม่พอในสี่ไร่เราก็มาแบ่งกันคนละสองไร่พาคนมาซื้อทีเดียว นะครับแบ่งกันคนละสองไร่หน้ากว้างเป็นร้อยเมตรนะครับ พื้นที่มีทั้งหมดสี่ไร่ หนึ่งงานหกสิบเก้าตารางวาเป็นโฉนดคุดแดงนะครับทิศทางของเรานั้นสวยงามด้วยพื้นที่ไปนี้หันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ ขายอยู่ที่ไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาทราคาต่อรองได้นะครับพื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับหรือว่าสงสัยอะไรก็โทรมาได้เลย คุยกันได้เรื่องรายละเอียดที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด หก สาม เก้า แปด เก้า นะครับไลน์ก็เบอร์นี้นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันสำหรับผมนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเรื่องรีวิวของผมนะครับ ท่านใดที่ได้ดูแล้วกดติดตามผมไว้ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานกันเนาะ พื้นที่แปลงนี้ผมบอกเลยว่าถูกที่สุดแล้ว อยู่ระดับกลางๆ ห่างจากพื้นที่แปลงนี้ห้าสิบเมตรเขาขายไร่อยู่เขาขายกันอยู่ที่ไร่ละสองล้านแปดนะครับ แปลงนี้หนึ่งล้านห้าแสนบาทราคาต่อรองได้นั้นคือ อยากขายนะครับอยากขายแล้วนะครับราคาอัปเดตลงมา อยู่ใกล้ๆกับพื้นที่แปลงนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดท่านใดมาดูที่แปลงนี้ผมจะชี้ให้ดูนะครับ ว่าไร่ละสองล้านแปดแสนบาทอยู่ตรงไหน นะครับแต่แปลงนี้หนึ่งล้านห้าแสน มาดูกันได้เลย ปรับปรุงพื้นที่ สร้างบ้านนะครับปลูกทุเรียนปลูกมะยงชิดโอ้ผลไม้ตำบลชะอมมีแต่ของดีๆทั้งนั้นนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ